สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เปิด ห้า เรื่องผวา รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หนึ่ง จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงิน ทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สอง ยานพาหนะสี่ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนอง ทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมาก ในช่วงต้นปี สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือนหกถึงเดือนเจ็ด โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่จะเป็นโรคเกี่ยวกับปอด สี่ ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายกับเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง ห้า ในช่วงปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เผยคำทำนายปี สองพันยี่สิบสาม จอมขมังเวทเม็กซิโก เผยคำทำนาย จอมขมังเวทเม็กซิโก ตั้งโต๊ะแถลงข่าว เผยคำทำนายจากไพ่ทาโร่สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่เศรษฐกิจโลกไปจนถึงสุขภาพของผู้นำเม็กซิโก อันโตนิโอ วัสเกส หรือที่รู้จักในฉายา บรูโฮ มายอ ซึ่งแปลว่าจอมขมังเวท ทำนายว่าการประชุมระหว่างสหรัฐเม็กซิโกและแคนาดาที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า มีสัญญาณที่ดี เพราะเป็นการประชุมสามฝ่าย แต่เม็กซิโกจะเป็นฝ่ายที่เสียหายมากที่สุดในการประชุมนั้น เพราะเม็กซิโกจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ นายวัสเกสยังพูดถึง นายอันเดรส มานูเอล โลเปส โอบราดอร์ ประธานาธิบดีเม็กซิโกว่าจะยังคงอยู่ในตำแหน่ง แต่ควรดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆ เพราะกำลังมีปัญหาร้ายแรง นอกจากนี้จอมขมังเวทเม็กซิโกยังทำนายเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกว่า เศรษฐกิจโลกจะยังพยุงตัวอยู่ได้ เนื่องจากสหรัฐจะเริ่มหว่านเงิน ซึ่งรวมถึงงบประมาณช่วยเหลือยูเครนที่ยังคงมีสงครามอยู่ แต่โลกนั้นจะมีปัญหารุนแรง เพราะเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ในช่วงท้ายของการแถลงข่าว นายวัสเกสได้มอบเครื่องรางที่ปลุกเสกด้วยตัวเองให้แก่นักข่าว ขณะที่บรรดาลูกศิษย์ประกอบพิธีปัดรังควานด้วย นายวัสเกสออกมาเผยคำทำนายถ่ายทอดสดทีวีครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือประมาณกว่า หกสิบ ปีมาแล้ว ปัจจุบันอายุ แปดสิบ ปี เปิดคำทำนายนอสตราดามุส สองพันยี่สิบสาม เปลวเพลิงเหนือพระราชวัง โป๊ปคนใหม่ และมหันตภัยบนดาวอังคาร รวมคำทำนายของแพทย์และนักพยากรณ์ชื่อดัง นอสตราดามุส เผยแพร่เมื่อ หนึ่งห้าห้าห้า เป็นบทกวีเปรียบเปรยสั้นๆ สี่บรรทัดทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสอง บท แบ่งช่วงเวลาเป็น สิบ ศตวรรษ ที่ผ่านมาการตีความบทกวีของนอสตราดามุส เป็นคำทำนายและคำเตือนถึงเหตุการณ์สำคัญของโลก กลายเป็นจริงหลายเรื่องเช่น ไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ลอนดอน ปฏิวัติฝรั่งเศส การเกิดขึ้นของฮิตเลอร์ และนโปเลียน การจากไปของจอห์นเอฟเคนเนดี ระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา และนางาซากิ การก่อการร้าย เก้าทับสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามคำทำนายของนอสตราดามุส ที่พูดถึงกันทุกปี ล้วนมาจากการตีความจากคำบรรยายกว้างๆ ของต้นฉบับที่เล่นใหญ่ แฟนตาซี และมีสีสันสามารถจับเหตุการณ์ต่างๆ ไปสวมทับทำได้ง่าย และคำทำนายของนอสตราดามุส ก็มักจะถูกนำมาเทียบเคียง ก็ต่อเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว หรือจะเรียกว่า postdiction มากกว่า prediction ก็ได้ และนี่คือการตีความและสรุปเนื้อหาจากบรรดาผู้ศึกษาคำทำนายของนอสตราดามุส ที่เชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้มีความเป็นไปได้เหลือเกินที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม มหาสงครามครั้งใหญ่ ถ้าจะเอาให้ใกล้เคียงที่สุดก็ยังน่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครนที่อาจจะยืดเยื้อและขยายวงกว้างออกไป และหากเป็นแบบนั้นความชั่วร้ายระดับ อีวิล คงจะหนีไม่พ้นวลาดิเมียร์ปูติน มีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ความขัดแย้ง อาจจะลุกลามไปจนถึง มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์เหมือนปูตินเคยขู่ และหากรัสเซียเริ่มยิง ชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐก็อาจไม่สนกฎของนาโต้ย้ายเข้ามาเป็นคู่สงครามเสียเอง จนกลายเป็นสงครามโลกครั้งใหม่ ประเด็นถัดมาหายนะของราชวงศ์ ไม่มีใครตีความชัดเจนว่าราชวงศ์ที่ว่านี้หมายถึงดินแดนไหน แต่ผู้ศึกษานอสตราดามุสก็คาดว่าที่ชัดเจนที่สุดก็คือปัญหาราชวงศ์อังกฤษในยุคกษัตริย์ชาลส์ที่สาม สื่อต่างประเทศอ้างอิงถึงความไม่มั่นคงของสถาบันและราชวงศ์อังกฤษว่ามาจากซีรีส์สารคดี แฮร์รี่แอนด์เมแกนที่เผยแพร่ผ่านทาง Netflix ประเด็นถัดมา คริสตศาสนาถูกท้าทาย หลังจากข่าวลือโป๊ปฟรานซิสเตรียมยื่นจดหมายลาออกจากตำแหน่งประมุขแห่งคริสต์ก็มีความเป็นไปได้ว่าคำทำนายข้อนี้มีเค้าความจริงและมีการตีความถึงขั้นว่าพระสันตะปาปาองค์ใหม่ที่จะมาแทนโป๊ปฟรานซิสจะทำให้ปรากฏเหตุการณ์ที่ทำให้ศาสนจักรสั่นคลอน ประเด็นถัดมา ภัยลึกลับจากดาวอังคาร เป็นเรื่องนอกโลกไปเสียแล้ว และที่สำคัญเห็นว่าใกล้เคียงคำทำนายข้อนี้ที่สุดเห็นจะเป็น SpaceX ของอีลอน มัสก์ ที่จะมีการนำผู้คนวงเล็บคนรวยท่องเที่ยวอวกาศและพาคนไปดาวอังคารให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบหก ไปจนถึงการสร้างอาณานิคมของมนุษย์บนดาวอังคารซึ่งความฝันแบบนิยายวิทยาศาสตร์ที่ใกล้จะเป็นจริงอาจทำให้อันตรายบางอย่างบนดาวอังคารนั้นเผยโฉมหน้าออกมาหรือไม่รถสำรวจ Perseverance ของนาซาที่ลงจอดบนดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อค้นหาร่องรอยสิ่งมีชีวิตอาจจะพบอะไรบางอย่างก็เป็นได้ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายทำนายนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ไทยกำลังจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในแง่มุมของความเชื่อหมอปลายพายกระซิบหรือภิกษุณีปายได้ทำนายและเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นคุณน้าหน้าขาวแต่อาจจะต้องเฝ้าระวังว่าอาจจะมีคุณลุงท่านหนึ่งกลับมาได้รับความนิยมการเลือกตั้งจะเป็นยังไงภิกษุณีปายกล่าวว่าการเลือกตั้งอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบอาจจะเป็นการเลือกตั้งเกิดขึ้นเฉพาะกลุ่มหรือคนบางกลุ่มเลือกมาเองสถานการณ์น่าจับตามองก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมจะยุบสภาหรือเปล่าหรือเมษายนเป็นช่วงนั้นแต่รัฐบาลจะครบวาระก็ ยี่สิบหก มีนาคม นายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยสำคัญคุณน้าหน้าขาวแล้วใครคือคุณน้าหน้าขาว นักข่าวเผยว่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์หรืออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหรือไม่ ทีนี้เนี่ยหมอปลายบอกว่าลักษณะของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคุณน้าหน้าขาว มีท่านหนึ่งหน้าเปลี่ยนไปแต่ไม่สามารถระบุชัดเจนว่าเป็นคนไหน หมอปลายบอกว่า ส่วนตัวเชื่อว่านอกจากคุณน้าหน้าขาวแล้วจะมีคุณลุงท่านหนึ่งกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและทั้งสองจะตกลงกันได้ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีพฤษภาคมนี้ให้จับตาดู อักษรย่อพอบอกได้ไหม หมอปลายกล่าวว่าคงไม่กล้าพูดแต่เอาแค่ณเวลานี้ณตอนนี้ที่เห็นแต่ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็อย่างพูดว่าน่าจะเป็นคุณน้าหน้าขาวแต่ทีนี้น่ะมันจะมีคนหนึ่งที่หน้าเปลี่ยนไปแต่ว่ามีคุณลุงน่ะคุณลุงก็จะกลับมา popular อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ทำไมมีโอกาสแนวโน้มเป็นคนใหม่หรือเก่าหมอปลายกล่าวว่าสองคนนี้เป็นคู่แข่งที่ขึ้นมาสูสีกัน น่าจะตกลงกันได้ในช่วงประมาณพฤษภาคม